สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเกียวและช่องแมวเล่าหนังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมนำหนังบู๊สุดมันที่มีชื่อว่าคาร์เตอร์มาฝากเพื่อนๆกันครับ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสายลับความจำเสื่อมที่ได้รับภารกิจให้ชิงตัวเด็กสาวซึ่งเลือดของเธอนั้นคือความหวังเดียวของมนุษยชาติในการผลิตยารักษาไวรัสร้ายที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปฟังผมเล่ากันผมอยากรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาล่ะครับหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับกลุ่ม ซี ไอ เอ ได้บุกไปหาชายปริศนาซึ่งมีแผลที่ท้ายทอยเพื่อตามหาตัวของด็อกเตอร์บยองโฮ ชายปริศนาคนนี้คือพระเอกของเราครับพระเอกจำอะไรไม่ได้เลยทั้งที่เขาเป็นคนส่งคลิปของด็อกเตอร์บยองโฮให้กับ ซี ไอ เอ จู่ๆก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาพวก ซี ไอ เอ จึงสั่งให้พระเอกไปรับสายปลายสายบอกว่าพระเอกชื่อว่าคาร์เตอร์และบอกให้พระเอกเรียกเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ มาคุยพอเจ้าหน้าที่รับสายโทรศัพท์ก็ระเบิดขึ้นทันทีจากนั้นเสียงในหัวพระเอกก็ดังขึ้นจากเครื่องสื่อสารที่ฝังอยู่ในหัวของเขาเสียงนั้นบอกว่าห้องนี้จะระเบิดภายใน ยี่สิบ วินาทีให้พระเอกรีบกระโดดไปที่ตึกข้างๆ พระเอกรวบรวมแรงทั้งหมดกระโดดข้ามตึกจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้น พระเอกมาโผล่ที่ห้องซาวน่าซึ่งพวกยากุซ่านั้นกำลังใช้บริการกันอยู่แต่ด้วยอาการความจำเสื่อมก็ทำให้พระเอกไปพูดจาขัดหูพวกมันเข้าจึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นแต่แก๊งยากุซ่าทั้งแก๊งก็ไม่สามารถเอาพระเอกลงได้หลังจากที่พระเอกจัดการกับพวกยากุซ่าเสร็จพระเอกก็กระโดดหนีออกมาจากตึกเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ ซี ไอ เอ นั้นมาถึงพอดีเกิดการไล่ล่ากันอย่างอุตลุดแต่เสียงในหัวเนี่ยก็คอยบอกเส้นทางหลบหนีให้กับพระเอกเธอจับตาดู จี พี เอส และกล้องวงจรปิดทั้งหมดอยู่อีกทั้งอุปกรณ์สื่อสารในตัวของพระเอกยังสามารถตรวจจับความร้อนในระยะ ห้าสิบ เมตรได้ด้วยพระเอกจัดการ ซี ไอ เอ ไปหนึ่งคนและขโมยอุปกรณ์ที่ข้อมือตามที่เสียงในหัวนั้นสั่งเธอจะใช้มันแกะรอยไปยังฐานลับของ ซี ไอ เอ จากนั้นเสียงในหัวก็บอกให้พระเอกขึ้นรถตู้ถ้าพระเอกไม่ให้ความร่วมมือระเบิดที่ฝังอยู่ในตัวของเขาจะทำงานทันทีพระเอกจึงขึ้นมาบนรถและส่งมอบอุปกรณ์ที่ขโมยมาผู้หญิงคนนี้คือเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือครับเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพระเอกฟังโลกของเรานั้นกำลังเผชิญกับโรคประหลาดที่มีชื่อว่า ดี เอ็ม ซี ผู้ติดเชื้อนั้นจะมีความผิดปกติทางกายภาพผมร่วงมีพละกำลังมากขึ้นและชอบใช้ความรุนแรงสาเหตุของการระบาดนั้นยังไม่แน่ชัดทำให้ทั่วโลกคอยจับตาดูเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างใกล้ชิดตอนนี้มีผู้ป่วยเพียงรายเดียวที่สามารถรักษาหายได้ก็คือเด็กสาวที่ชื่อว่าฮานาหมอที่รักษาเป็นพ่อของเธอชื่อว่าด็อกเตอร์บยองโฮโดยเหตุนี้เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จึงยอมจับมือกันชั่วคราวและมอบหมายให้ด็อกเตอร์บยองโฮผลิตยาโดยใช้เลือดของฮานาเป็นสารตั้งต้นที่เกาหลีเหนือนั้นมีห้องแลบอุปกรณ์และวัตถุดิบที่พร้อมจะผลิตยาทันทีสองพ่อลูกจึงถูกส่งตัวไปที่นั่นแต่ฮานาก็ถูกพวก ซี ไอ เอ จับตัวไป ภารกิจของพระเอกก็คือการพาตัวฮานากลับไปยังเกาหลีเหนือเพื่อผลิตยา คนที่เสนอภารกิจครั้งนี้ขึ้นมาคือตัวของพระเอกเอง ที่พระเอกจำอะไรไม่ได้ ก็เพราะถูกลบความทรงจำ จริงๆแล้วพระเอกนั้นเคยเป็นสายลับของ ซี ไอ เอ มาก่อน จากนั้นก็แปรพักไปทำงานให้กับเกาหลีเหนือ แต่รัฐบาลเกาหลีเหนือก็กลัวว่าพระเอกนั้นจะเป็นสายลับของอเมริกาแฝงตัวเข้ามา จึงสั่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งคอยจับตาดูพระเอกเอาไว้ แต่พระเอกก็เกิดตกหลุมรักและแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น และยังมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้ลูกสาวของพระเอกก็ติดเชื้อไวรัสอยู่ และเธอก็มีเวลาถึงแค่คืนนี้เท่านั้น ถ้าพระเอกช่วยฮานาไว้ได้ ลูกสาวของพระเอกก็จะรอดตาย เจ้าหน้าที่ได้ส่งพระเอกไปยังตึกแห่งหนึ่งครับ และสั่งให้ขึ้นไปที่ดาดฟ้า ตอนนี้ฮานาถูกคุมตัวอยู่ที่ตึกฝั่งตรงข้าม พวก ซี ไอ เอ ไปรวมตัวกันที่จุดเกิดเหตุในโรงแรม นี่เลยเป็นโอกาสทองในการชิงตัวฮานา พระเอกโรยตัวข้ามตึก ก่อนจะตรงไปหาฮานาที่ชั้นหก ระหว่างทางพระเอกก็เก็บ ซี ไอ เอ ตายเรียบ พระเอกก็ได้พบกับฮานาครับ ซึ่งตอนนี้กำลังตกอยู่ในอาการหวาดกลัว แต่เมื่อฮานารู้ว่าจะได้เจอพ่อ เธอก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี ที่หน้าประตู ซี ไอ เอ เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้หมดแล้ว พระเอกก็เลยโยนระเบิดแก๊สไป ก่อนจะพาฮานาเดินออกมาจากห้อง ในขณะที่พวกเขากำลังจะหนีออกจากตึกไปได้ พระเอกและฮานาก็ถูก ซี ไอ เอ ที่ซ่อนอยู่จับตัวเอาไว้ เครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหวของ ซี ไอ เอ ตรวจสอบได้ว่าพระเอกเหมือนกับสายลับคนหนึ่งของพวกเขาที่ตายไปแล้ว ซี ไอ เอ พยายามปั่นประสาทพระเอกว่าพวกเกาหลีเหนือกำลังหลอกใช้เขาอยู่ จากนั้น ซี ไอ เอ ก็ตรวจพบสัญญาณสื่อสารในตัวของพระเอก เสียงในหัวรีบตัดสัญญาณตัวเองทิ้งทันที ทำให้พวก ซี ไอ เอ ไปเจอกับสัญญาณของระเบิดในฟันกรามแทน พวกเขารีบถอนฟันของพระเอกออกมาตรวจสอบ จากนั้นพระเอกก็พุ่งไปช่วยฮานาเอาไว้ ก่อนที่ระเบิดฟันกรามจะฆ่าพวก ซี ไอ เอ ตายเรียบ พระเอกจึงได้พาฮานาหนีมาทางหน้าต่าง แต่ก็ถูกพวก ซี ไอ เอ คอยขัดขวางอยู่ตลอดทาง หลังจากลงมาถึงพื้น พระเอกขโมยรถแถวนั้นขับหนีออกมา ก่อนจะพาฮานาแฝงตัวไปกับฝูงชน จู่ๆก็มีข้อความส่งมาหาพระเอกและบอกว่า ถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมด ให้ไปขึ้นรถเมล์สาย เก้าศูนย์ห้า พระเอกก็เลยเดินผ่านรถตู้ของเจ้าหน้าที่ที่จอดรอ ไปขึ้นรถเมล์แทน บนรถเมล์เขาได้พบกับสายลับหญิงของ ซี ไอ เอ เธอบอกว่าเธอเป็นแฟนของพระเอกที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ยังพูดไม่ทันขาดคำ แฟนของพระเอกก็ถูกเก็บทันที พระเอกรีบพาฮานาลงมาจากรถ แต่จู่ๆรถมอเตอร์ไซค์ก็ชิงตัวเธอไป พระเอกจึงรีบขโมยมอเตอร์ไซค์ขับตามไปทันที รถตู้เจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เข้าไปชิงตัวฮานาคืน แต่ระหว่างการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ก็ถูกพวกมอเตอร์ไซค์ฆ่าตาย เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันกลางถนน ฮานากำลังจะตกรถตู้ แต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันเวลา ก่อนจะเกาะขอบรถตู้ที่ไร้คนขับ และหาทางขึ้นรถมาจนได้ จากนั้นพระเอกก็จัดการกับ ซี ไอ เอ ตายเรียบและขับรถมอเตอร์ไซค์พาฮานาไปที่สนามบินตามที่เสียงในหัวได้บอกเขาเมื่อมาถึงที่สนามบินกองกำลังเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก็รอต้อนรับพวกเขาอยู่แล้วผอ.คิมจากเกาหลีใต้ที่ดูแลภารกิจครั้งนี้ได้ออกมาแนะนำตัวจากนั้นก็พาทั้งสองเดินฝ่านักข่าวไปขึ้นเครื่องบินผบ.คิมเล่าว่ามีคนกลุ่มหนึ่งต้องการล้มระบบการปกครองของเกาหลีเหนือจึงปล่อยไวรัสนี้ออกมาพระเอกไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นจนกว่าจะส่งฮานาถึงมือของด็อกเตอร์บยองโฮอย่างปลอดภัยจากนั้นเครื่องบินก็เกิดเหตุขัดข้องขึ้นผบ.คิมรีบวิ่งมาดูที่ห้องนักบินและพบว่าพวกเขาถูกวางยาตอนนี้นักบินน้ำลายฟูมปากดวงตาแดงก่ำผบ.คิมคิดว่านักบินได้ติดเชื้อไวรัสไปแล้วจึงหยิบปืนขึ้นมาเตรียมยิงนักบินทิ้งแต่พวกเกาหลีเหนือก็ห้ามเอาไว้ก่อนจะสั่งให้พยาบาลเข้าไปตรวจสอบหาเชื้อในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังวุ่นวายเสียงในหัวก็บอกว่าฮานานั้นได้ถูกพาตัวไปที่ใต้ท้องเครื่องบินพระเอกรีบวิ่งไปทันทีแต่ก็ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีแท้จริงแล้วหมอจากเกาหลีเหนือเป็นนักฆ่าที่พวกอเมริกาส่งมาผบ.คิมตามมาช่วยพระเอกไว้ได้ทันแต่เขาก็เสียท่าให้คนร้ายจนถูกฆ่าตายพระเอกรีบเข้าไปสู้เพื่อถ่วงเวลาให้ฮานาหนีแต่พอฮานาหันกลับมาอีกทีก็เห็นว่าพระเอกถูกคนร้ายระเบิดปลิวออกนอกเครื่องไปแล้วฮานาจึงรีบหนีขึ้นมาที่ด้านบนพอฮานาเล่าให้ทุกคนฟังว่าผอ.คิมถูกหมอเกาหลีเหนือฆ่าตายกองกำลังเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก็แตกคอกันทันทีทันใดนั้นคนร้ายก็ขึ้นมาบอกว่าผอ.คิมนั้นเป็นสายลับของอเมริกาเขาจึงจำเป็นต้องฆ่าผอ.คิมทิ้งในขณะที่ทุกคนกำลังทะเลาะกันเองนักบินที่ติดเชื้อไวรัสก็ออกมาอาละวาดและแพร่เชื้อไปทั่วเครื่องคนร้ายรีบเอามีดกรีดแขนของฮานาและเอาเลือดของเธอมาทาหน้าทำให้พวกผู้ติดเชื้อเนี่ยมองไม่เห็นเขาจากนั้นก็พาตัวฮานามาที่ท้ายเครื่องเตรียมกระโดดร่มหนีปรากฏว่าพระเอกของเรากำลังเกาะเครื่องบินอยู่พอเห็นคนร้ายโดดพระเอกก็โดดตามไปทันทีครับจากนั้นเครื่องบินก็ระเบิดพระเอกลอยตรงไปคว้าตัวคนร้ายและต่อสู้กันกลางอากาศสุดท้ายพระเอกก็จัดการคนร้ายไปได้และก็แย่งร่มชูชีพมาก่อนจะพาฮานาร่อนลงไปบนรถบรรทุกแต่พระเอกก็พบกับพวก ซี ไอ เอ ที่ขับรถตามเขามาเป็นขโยงพวกมันยิงคนขับรถบรรทุกตายจากนั้นก็พากันขึ้นมาชิงตัวฮานาพระเอกเข้าไปต่อสู้และสั่งให้ฮานาไปคุมพวงมาลัยเอาไว้หลังจากที่จัดการกับพวก ซี ไอ เอ เสร็จพระเอกก็ได้ขับรถหนีเข้าไปในป่าเสียงในหัวนั้นบอกให้พระเอกเดินตามลำธารจนไปถึงหน้าผาที่มีสะพานเชือกภารกิจจะเสร็จสิ้นทันทีเมื่อพระเอกถึงที่นั่นพระเอกและฮานาแวะไปพักที่ลำธารครับและก็พบเข้ากับศพที่ลอยมาตามน้ำศพเหล่านั้นกลายร่างเป็นซอมบี้และกรูกันมาหาพวกเขาพระเอกรีบพาฮานาหนีไปยังจุดนัดพบทันทีพวกเขาเดินข้ามสะพานเชือกแต่ด้วยความเก่าของสะพานบวกกับจำนวนซอมบี้ที่กรูกันเข้ามาก็ทำให้สะพานนั้นพังลงพระเอกเกาะเชือกสะพานไว้แน่นโดยให้ฮานาเกาะหลังเขาเอาไว้ จากนั้นทหารสาวก็โผล่ออกมายิงพวกซอมบี้ เธอคนนี้มีชื่อว่าจองฮี และจองฮีก็คือเจ้าของเสียงในหัวของพระเอกนั่นเอง เธอช่วยพระเอกขึ้นมาจากสะพาน จากนั้นพี่ตูนก็ลงมาจากรถครับ พี่ตูนคือหัวหน้ากองกำลังเกาหลีเหนือ พระเอกเลยบอกให้พี่ตูนคืนความทรงจำให้กับเขา จองฮีได้เอาอุปกรณ์สื่อสารออกจากหูของพระเอก ในขณะที่กำลังคืนความทรงจำ พี่ตูนก็ยิงพระเอกสลบ และสั่งให้ลูกน้อง จับตัวยอนฮีขึ้นรถ ทั้งๆที่พี่ตูนเคยรับปากกับเธอว่า หากภารกิจสำเร็จจะปล่อยพวกเขาไป แท้จริงแล้วพี่ตูนเป็นหัวหน้ากลุ่มรัฐประหารของเกาหลีเหนือ และกำลังวางแผนจัดการกับพวกอเมริกา และพวกเกาหลีใต้ไปพร้อมกัน โดยใช้ประโยชน์จากการที่ไวรัสกำลังแพร่ระบาด ทางด้านของพระเอก เขาถูกทหารคุมตัวไป ระหว่างทาง พวกทหารก็เฉลยว่า จองฮีนั้นคือภรรยาของพระเอก จากนั้นพวกทหารก็คุมตัวพระเอกไปที่หน้าผา เตรียมฆ่าทิ้งไปพร้อมกับพวกผู้ติดเชื้อ พวกทหารโยนผู้ติดเชื้อลงไป พร้อมกับราดน้ำมันและจุดไฟเผา ปรากฏว่าหลังติดไฟ พวกผู้ติดเชื้อก็ออกอาละวาดกันจ้าละหวั่น พระเอกจึงได้ใช้จังหวะนี้หนีเอาตัวรอด เขาเค้นข้อมูลฐานลับของพี่ตูนมาจากทหารนายหนึ่ง ก่อนจะขับรถออกไปที่ฐานลับใต้ภูเขา จากนั้นก็ใช้กล้องจากปืนสไนเปอร์ ซูมดูเหตุการณ์อยู่ด้านนอก เขาพบว่าพี่ตูนและจองฮีกำลังคุยอะไรบางอย่างกัน พอพี่ตูนเดินออกไป พระเอกก็ส่งข้อความไปหาจองฮี ให้เปิดโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้ เพื่อที่จะแอบฟัง เมื่อพี่ตูนกลับมา ก็พยายามโน้มน้าวจองฮี ให้ชวนพระเอกมาอยู่ฝั่งเดียวกัน โดยอ้างว่าเป็นการทำเพื่อประเทศชาติ ถ้าจองฮีนั้นทำสำเร็จ พี่ตูนรับปากว่าจะช่วยชีวิตลูกสาวของพวกเขา แต่จองฮีนั้นก็รู้ทันพี่ตูน เธอไม่เล่นด้วย พี่ตูนก็เลยหยิบปืนขึ้นมาเตรียมจะเก็บจองฮีทิ้ง พระเอกที่ส่องสไนเปอร์อยู่ก็รีบยิงช่วยทันที แต่พี่ตูนก็รอดไปได้อย่างหวุดหวิดครับ พระเอกจึงขับรถพุ่งเข้าไป ปล่อยผู้ติดเชื้อออกมาจากห้องขัง เพื่อสร้างความโกลาหล และบุกฝ่าดงทหารเข้าไปจนพบกับจองฮี ทั้งคู่พากันไปช่วยลูกสาวที่ห้องขัง แต่ปรากฏว่าจองฮีก็กลับถูกลูกสาวกัดเข้าให้ พระเอกจึงได้พาจองฮีและลูกมาที่ห้องทดลอง และได้พบกับฮานาและด็อกเตอร์บยองโฮ พอด็อกเตอร์เห็นว่าจองฮีติดเชื้อ ก็ไม่รอช้ารีบฉีดยาต้านไวรัสให้ทันที พระเอกนั้นคอยยิงคุ้มกันพวกทหารเกาหลีเหนือและผู้ติดเชื้อไม่ให้เข้าใกล้ พอจองฮีได้รับวัคซีน ก็รีบวิ่งไปเอายาฟื้นความจำมา ส่วนพระเอกก็เข้าไปช่วยฮานาไว้ ทุกคนหนีไปยังทางลับ ซึ่งไปโผล่ที่สตูดิโอ ที่พระเอกถ่ายคลิปด็อกเตอร์บยองโฮ ส่งให้ ซี ไอ เอ ในตอนต้นเรื่อง พวกพระเอกขับรถทหารหนีออกมา จองฮีบอกว่าจะมีรถไฟขบวนพิเศษของจีน ซึ่งอยู่เหนืออำนาจของรัฐบาลเกาหลีเหนือวิ่งผ่านมา พวกเขาจะหนีขึ้นรถไฟขบวนนั้นกัน จากนั้นก็หยิบยาคืนความทรงจำให้ด็อกเตอร์บยองโฮช่วยฉีดให้กับพระเอก พระเอกจึงจำเรื่องราวในอดีตได้อีกครั้ง เมื่อ สิบสาม วันก่อน ในขณะที่ไวรัสกำลังแพร่ระบาด พระเอกพาจองฮีและลูกสาว หนีออกนอกประเทศ แต่ก็ถูกพี่ตูนจับตัวไว้ได้ พระเอกจึงได้อาสาชิงตัวฮานามาจากพวก ซี ไอ เอ เพื่อแลกกับอิสรภาพของครอบครัว แต่พี่ตูนเนี่ยก็กลัวว่าความลับจะถูกแพร่งพรายออกไป จึงได้ใช้ยา บี ดี เซเว่น ลบความจำของพระเอกทิ้ง รวมทั้งฉีดไวรัสเข้าไปในตัวลูกสาวของเขา เพื่อกันไม่ให้พระเอกนั้นหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ พระเอกซาบซึ้งที่จองฮีทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว จากนั้นรถของพวกเขาก็ดันติดหลุม พระเอกจึงเก็บทหารที่ตามมา และพาเด็กสองคนขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหนีไป และปล่อยด็อกเตอร์เอาไว้ให้จองฮีดูแล พวกทหารนั้นไม่สนใจจองฮีกับด็อกเตอร์เลยครับ พวกมันพุ่งเป้าไปที่ฮานาและพระเอก พระเอกขับรถมอเตอร์ไซค์กระโดดขึ้นรถไฟแบบสุดเวอร์ ก่อนจะพาเด็กๆไปซ่อนตัว พวกทหารเกาหลีเหนือก็ยกกองทัพมาชิงตัวฮานาคืน แต่ก็ถูกพระเอกจัดการเรียบ พี่ตูนที่ขึ้นฮอตามมา ยิง missile ไปที่รถไฟกะจะฆ่าพระเอกทิ้งให้สิ้นซาก แต่พระเอกก็รอดไปได้แบบหวุดหวิด พี่ตูนจึงเอาปืนกลออกมาไล่ยิงพระเอกต่อ ทางด้านของจองฮีและด็อกเตอร์ที่ขับรถตามมา เข้าไปช่วยฮานาที่กำลังจะตกรถไฟได้ทันเวลา พระเอกอาศัยจังหวะที่พี่ตูนเผลอ แอบปีนขึ้นไปบนฮอ และทำให้ฮอนั้นเสียการควบคุม จนไปชนกับฮออีกลำ ก่อนจะช่วยจองฮีและด็อกเตอร์บยองโฮขึ้นรถไฟมาได้สำเร็จ ทุกคนนั้นได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง จากนั้นลูกสาวของพระเอกก็รู้สึกตัวขึ้นมา ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบอย่าง happy ending แต่แล้วรางรถไฟก็เกิดการระเบิดขึ้น และหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสุดบู๊ที่โคตรจะเวอร์เรื่องนี้สำหรับภาคต่อไปของคาร์เตอร์ คงต้องรอกันไปอีกสักพักครับ เพราะหนังเรื่องนี้เพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ วันนี้ผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ